ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมอนันต์ ปรีดาสุทธิจิตต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชลบุรี พรรคเพื่อไทย วันนี้ นำเรื่องหารือท่านประธานสภาหนึ่งเรื่องด้วยกัน เนื่องจากผมได้รับการร้องเรียนจากร้านค้าโชห่วยของชำแม่ค้าหาบเร่แผงลอย เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมานั้นค้าขายลดน้อยลงและก็บางครั้งค้าขายแทบไม่ได้เลย ผมกับทีมงานได้ลงพื้นที่ลงไปถามแม่ค้าหาบเร่แผงลอย ร้านโชห่วยร้านขายของชำประเภทเหล่านี้ จึงได้รับคำตอบมาว่าเนื่องจาก ตอนนี้นั้นมีร้านค้าสะดวกซื้อเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะจังหวัดชลบุรีของผมนั้นมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ร้านค้าประเภทนี้เปิดขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด และขายของไม่ว่าจะเป็นของสดของแห้ง เครื่องดื่มเหล้าบุหรี่ไข่ต้มข้าวผัด ตามภาษาชาวบ้านของพี่น้องประชาชนเรียกว่าขายสากกะเบือยันเรือรบท่านประธานสภาที่เคารพครับ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ เราลองมาคิดดูว่า ในประเทศไทยมีร้านค้าสะดวกซื้อประเภทนี้ สองหมื่นห้าพัน ล้าน ขายขั้นต่ำวันละ ห้าหมื่น บาท ก็จะดูดเงินพี่น้องประชาชนวันละ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทถ้าคิดเป็นปีก็ปีละ ถ้าคิดเป็นเดือนครับขออภัยคิดเป็นเดือนก็เดือนละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทถ้าคิดเป็นปีก็ปีละ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาททีเดียว ปัญหาเหล่านี้ ร้านสะดวกซื้อตลอดจนพี่น้องประชาชนร้านขายของชำร้านโชห่วย หาบเร่แผงลอย จึงนำเรียนผมผ่านท่านประธานสภาที่เคารพว่า ให้แก้ปัญหาโดยคำร้องเรียนดังนี้ครับหนึ่ง ขอให้ร้านค้าประเภทนี้ปิด เป็นเวลา อย่างประเทศแถวยุโรปเขาสองให้จำกัดสินค้าไม่ใช่ว่าขายได้ทุกประเภทสาม ร้านสะดวกซื้อปัญหาที่เกิดคือปัญหาเรื่องขยะปัญหารถติดในเมืองสี่ ร้านค้าประเภทนี้ขอน้ำขอไฟ ขอแบบ ขอปุ๊บได้ปั๊บผิดกับพี่น้องประชาชนขอต้องใช้เวลาเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีจึงนำเรียนท่านประธานสภาฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงพาณิชย์กระทรวงมหาดไทย ให้กับพี่น้องประชาชนได้ลืมตาอ้าปากขึ้นได้บ้างครับท่านประธานสภาครับขออีกสักนิดหนึ่งเมื่อสักครู่นี้การหารือ มีสสขออนุญาตนะฮะจังหวัดอุบลนะที่จำได้ ว่ารัฐบาลภายใต้ท่านนายกแพทองธารนั้นจะขึ้นแว็ก เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ท่านอาจจะเข้าใจผิดว่า รัฐบาลยังไม่ได้ขึ้นแว็กเลยครับผมว่าจะทำให้
อะไรครับท่านฮะ ท่านเดี๋ยวให้รัฐบาลมาตอบครับ พอแล้วครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานนะ